เด้อเด้อ ดิ เดินพาไปเด้อหน่อย เด้อเด้อเด้อ เอาตรงนี้มั่งฟูจิฟูจิตรงนี้มั่งตรงนี้มั่ง ตรงนี้มั่งเร็ว กอดอกกอดอกโอ้โหดู ปีนเองดีกว่าปีนเองขึ้นตรงนี้เหรออ่ะ เอาขึ้นเลย เอาไหลแล้ว <laughs> ไหลเลยแล้ว
จะขึ้นหน้าจะเอาหน้าลงก็เนี่ยนะ
นี่ขึ้นตรงนี้ดีกว่าฟูจินี่ขึ้นตรงนี้ดีกว่าเนี่ยขึ้นตรงนี้ ปล่อยครับท่าน อุ้ยขึ้นแดดร้อน แดดร้อน ร้อนเอานี่เร็วนี่บอกแล้วมานี่นี่ขึ้นตรงนี้เร็ว นี่ขึ้นตรงนี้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 นี่ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ โนโนย ไปไหนไปไหนไปไหนขึ้นเหรอขึ้นเปล่า ขึ้นเปล่าเอาเต้นจับขึ้นหน่อยดิ เอาไม่ขึ้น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  ดูเขาเล่นสไลเดอร์ไอ้ดูเขาเล่นชิงช้า มองใหญ่อยากเล่น อยากเล่นมาก มองใหญ่ มองอยากเล่นดิ <laughs> ทำท่าลิงด้วย ไปแล้ว เดี๋ยวหน้าหงายลงมา อ่ะเต้นอุ้มขึ้นไปหน่อยดิรองเท้าวางก็ได้ อุ้มขึ้นไปหน่อยอุ้มขึ้นไปรอบนึง อุ้มไปรอบนึง อุ้มไปรอบนึง <laughs> เออก็